สวัสดีครับแม่แม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ มาวันนี้ก็ได้เวลา พาชายออกมาเดินกินหญ้านะครับ ผมมากินหญ้ามาเดินเล่น จะมาเล่นกับ คุณชายแล้วกับดอกไม้เยอะๆสวยๆ มา อันนี้มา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  มาแล้วมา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  มาเร็วๆจะมาหยอกจะเข้าเด้อมานี่มามามา มา มาเลยมา หยอกหยอกหน่อยมาหยอกหน่อยจะมาเล่นหน่อยเอามาเล่นชายหน่อย อ่ะ นอนเล่นกับชายดีกว่านะนอนลง
มีขนมมาให้เลย
มาลงเลยชายเลย มาเล่นน้ำกันแล้ว มาเล่นกับชายก่อนอึ๊บอึ๊บ อึ๊บสมมติอึ๊บ อึ๊บ
<laughs> บนสู้อ่ะ
ทำไม่ใช่ละใช่ทำนะ
สวนดอกไม้
ใช่หน่อย ใช่สู้อึ๊บ ใช่ ใช่น้อย เล่นกับคุณชายแล้ว
ขนายหน่อยกำลังออก
ใช่ทำเองเนี่ยใช่ทำเองเนี่ยบ่หยอกละใช่บ่หยอกละ หยอกละใช่
เบียดเลย
ลงเลย ลองลงดีเลย
เอาถ้านอนเป็นเอา
ใช่ลงลงช่วยช่วยช่วย ใช่หน่อย ใช่หน่อย ใช่หน่อยเจ้าคิดดื้อ เยอะเยอะเยอะ เยอะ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  ใช่ใช่ใช่ ใช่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  เยอะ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 ใช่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  ใช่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  ใช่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  มาเล่นกับชาย ดูไม่เล่นเลยไม่เล่นเลยไม่เล่นเลย ก่อนกันเลยก่อนเร็ว ก่อนเร็ว เดี๋ยวชายเร็ว เดี๋ยวชาย ชายหน่อย ชายเอ้ย นอนเล่นเพื่อชายดีกว่าเอ้ยชายจับลงดีชายจับลงดี นอนลงดีแล้วชายเร็ว นอนลงดีแล้ว
อยากกินยาดิ ตาก็เล่นอยู่ ให้ไปกินยาแน่บอกเลย
ชายน้อย ชาย ชาย ดูตีนด้วย คุณชายคุณชาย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  ชาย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  ชายชาย ไม่ใช่
เออสิลุกแล้วสิลุกแล้ว
ไม่ลุกแล้ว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 
สิลุกแล้ว
ไม่ลุกแล้วน้าชาย เอา เอา
ไปหากินหญ้า
เอา
เออ <laughs> ดูตาจะหล่นไหมเนี่ย
จ่ายเอา
ฮะ
ขี่ข้าง
<laughs>
เอาเฮ้ย ขี่ช้างเล่นดีกว่า ขี่ช้างเล่นเอา เอาลูกเอา เอารับอ่ะแล้วลงเลย เอา รับขาหน่อย อึ๊บ
อย่ามา
ถอยนะ มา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 เร็ว มา เร็ว เร็ว เอาลูกเอา อ่ะมันจะพาเอา เอาลูกเอาไป มา มาเร็วผู้ใดอยากอาบน้ำถุงทองเด้อมา มา
ไม่ได้ขี้ดิน
เอากินน้ำมาเลย น้ำมาโอ้กินน้ำบ่ เพชรยังกันกินน้ำดิเอา กินน้ำก่อนคุณชาย เศร้าลิ้นแล้วเศร้าลิ้นน้ำแล้ว ใช่เนาะ ใช่เนาะ
แต่ถ้าอยู่ในบ่อน้ำมันสิจูดน้ำบ่นี่แล้วก็สิพูดออกแค่นั้นนะ
เล่นแล้ว
ชายกินน้ำก่อนเนาะสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ FC กันเร็วสวัสดีครับ
เบิ่งเบิ่งตอนนั้น
ครับสวยสวยเลยสวย สวยสวยสวัสดีครับสวยเลยสวยครับผม สวัสดีครับแม่ FC ครับผม อ้าวมาดูชายเด้อ
อาบน้ำเร็วอาบน้ำ
มาเล่นเล่นเล่นแล้วก็อาบน้ำเอาลูกอ่ะ โอ้
ต้องสั่งเสือให้มันเป็น
ถอยวะ
ไปไป เอาอาบน้ำเย็นๆเอา ถอยถอย
อยู่จากกดกัน
เอาละเอา เอา เอาดิถอย
ล้างหลังก็บ่ทันสะอาด
อ๋อใช่
ตอนนั้นที่มีเอทีกัสไอทีนั้น ยังหลังไม่มาแล้วก็ ดึง
เอา เอา มาดูกัน เอออ้วนไงอ้วนแน่ใช่ไหม
ดูท้องเขา
ร้อยหรอ
กลมบุงลุงอยู่
ผมก็อิ่ม เอาอีกโอ้ไปเซเว่นก็ลืมซื้อไฟฟ้ามาให้ค่ะ ลืมซื้อไฟฟ้ากันเหามา เหาเยอะนะ มา ดูเหาก่อนมาดูเหาก่อนมา
เหาเยอะ
มาดูเหาก่อนดู ดู โดยหาเหาให้ช่างก่อน มาเหามานี่ยายมาดูนี่สิ นี่เหามันอยู่ตรงนี้นี่เหา
ไหน
นี่
เต็มเลยเนี่ย
นี่ตัวแดงๆ
ตัวแดงๆ
แดงๆเล็กๆนี่เหา นี่เหา หาเหาให้ยายให้ชาย นี่เหานี่ มา เหามา
ไปเซเว่นก็ว่าซื้อมา
ลืมซื้อไอ้ลืมซื้อ เหาเยอะเลยชาย ตัวแดงๆเล็กๆ เหาฝั่งนี้มีไหมดูดู มาดูร้านมา
ไหนฟังนี่มีบ่เนี่ย
มาดูดู ทางนี้ไม่มี
นี่เดี๋ยวนะ
ไหนโอ้นี่ดินเหานี่เหา
เยอะแยะ
นี่เหา
เป็นแผง
นี่เหาเลย เหาตัวน้อยๆนี่ ตัวเล็กๆนี่ครับผม
สีแดงๆนี่ตรงนี้ก็มีเนี่ย
นี่
ตรงขาวๆเนี่ย เออ นี่เนี่ย ขาวๆนี่เนี่ยเออนี่ นี่แหละ เออนั่นแหละเหา
เออนี่เต็มมือเลย จะไปนอนอยู่กับแม่มะนาวแล้วนี่
สกปรก
อยู่กับแม่มะนาวแล้วเหาเยอะ อยู่แม่มะนาวแล้วเหาเยอะ ไป มาหากินยามา หากินยามาใช่ นี่ยาตรงนี้ยาสวย สวย มายาตรงนี้นะ มา เอา
กินบ่น่ะ บ่กิน
กินมา
หญ้าหลายก็บ่กิน
กินแล้วกินเล่นแล้วอยากเล่น อ่ะสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้นะถุงทองฝากแม่นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยๆแล้วสวัสดีครับ
กดแชร์กดติดตามช่องพายถุงทองด้วยนะคะ
สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย นี่ใช่ก็มีสอยนั่นนี่
ชิด
เอา
ดีๆค่ะ
นี่สอยเงินสอยทองนี่เห็นไหมนี่ เป็นสร้อยเหมือนยายสมนึกเลยนี่ สร้อยนี่เขาเรียกว่าสร้อย ใช่ก็มีสร้อย